อึกระต่ายบอกสุขภาพ หลายคนคงรู้นะครับว่าอึของกระต่ายนั้นสำคัญมากนะครับ สามารถบ่งบอกถึงสุขภาพของกระต่ายได้ เรามาดูลักษณะชนิดต่างๆของอึกระต่ายกันครับ หนึ่ง อึปกติ กระต่ายจะมีอึที่มีขนาดใหญ่เท่ากันสม่ำเสมอ มีลักษณะเม็ดสีดำหรือน้ำตาลเข้ม มีความชุ่มชื้นไม่แห้ง มีจำนวนมาก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เม็ดต่อวัน สอง อึผิดปกติ มีขนาดของอึไม่สม่ำเสมอกัน ใหญ่บ้าง เล็กบ้าง กระต่ายที่มีปัญหาทางเดินอาหาร จะมีอึที่มีขนาดเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง หรือมีขนาดเล็กมาก ส่วนกระต่ายที่มีภาวะนี้อาจมีปัญหาท้องอืด สาเหตุเพราะกินอาหารที่มีเยื่อใยต่ำ พบว่าอาจจะมีภาวะท้องอืด หรือทางเดินอาหารอุดตันได้ สาม อึสายสร้อย กระต่ายที่มีอึลักษณะนี้ครับ จะมีอึคล้ายกับสายสร้อยเชื่อมติดกัน อาจพบเศษขนกระต่ายที่พบอึลักษณะนี้ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดจากภาวะก้อนขนอุดตันในทางเดินอาหารได้ แนะนำถ้าพบอึสายสร้อยเป็นจำนวนมาก ต้องพามาพบสัตวแพทย์นะครับ สี่ ไม่มีอึ ถือเป็นภาวะอันตรายในกระต่าย บ่งบอกถึงกระต่ายเกิดภาวะท้องอืดครับ ทางเดินอาหารอุดตันแบบเฉียบพลัน กระต่ายอาจมีภาวะปวดท้องร่วมด้วย แนะนำว่าถ้าไม่พบอึในกระต่าย รีบพาหาหมอนะครับ ห้า อึพวงองุ่น เป็นอึที่พบได้ในกระต่ายทั่วไป เป็นอึที่กระต่ายนั้นจะกินกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากกระต่ายได้รับสารอาหารและพลังงานที่สูงเกินความจำเป็น ในกระต่ายปกติครับ กระต่ายจะกินจากก้นได้ทันที ซึ่งจะไม่ค่อยพบเห็นเป็นปกติ การพบอึพวงองุ่นจำนวนมากแสดงว่ากระต่ายอาจจะมีปัญหาสุขภาพไม่สามารถกินเองได้ หรือกระต่ายได้รับอาหารพลังงานสูงจนเพียงพอแล้ว อึพวงเหลว อึนิ่ม อาจมีอาการท้องเสียจากการได้รับพลังงานสูง หรือติดเชื้อทางเดินอาหาร พวกเชื้อบิด หรือภาวะไม่สมดุลของทางเดินอาหารครับ หากเกิดในกระต่ายน้อย อายุน้อยๆนะครับ ถือว่าเป็นอันตรายมาก ควรพบสัตวแพทย์ทันทีนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงพรีเมียร์ครับ